กัญจน์ ภักดีวิจิตรควงแฟนหนุ่มอายุห่าง ยี่สิบ ปีออกสื่อครั้งแรก หลายคนคงรู้จักกันอย่างดีค่ะสำหรับกัญจน์ ภักดีวิจิตรเป็นลูกชายของฉลองภักดีวิจิตรผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทยและเป็นที่รู้จักโดดเด่นจากละครเรื่องอังกอร์นักปิ้งไก่ในตำนานค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮากันทั้งวงการค่ะเมื่อกัญจน์ ภักดีวิจิตรโพสต์รูปจูงมือหนุ่มปริศนาพร้อมระบุแคปชั่นว่าเพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาหลายๆคนรุ้นหนักมากว่าจะเปิดตัวแฟนหรือไม่แต่อย่างใดโดยล่าสุดทางด้านกัญจน์ ภักดีวิจิตรได้มาร่วมงานคมชัดลึกครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ณ ตึกเนชั่นทาวเวอร์แต่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านการควงคู่พร้อมแฟนหนุ่มสปายเรียกได้ว่าเป็นการออกงานคู่กันครั้งแรกหลังเปิดตัวคบกันโดยทางด้านกันได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมาเกือบหกเดือนแล้วล่ะค่ะไปเจอกันที่เชียงใหม่ครอบครัวไม่ได้ปิดกันที่บ้านก็รู้นานแล้วส่วนกับแฟนคนนี้อายุต่างกัน ยี่สิบ ปีแต่ก็ไม่ได้มีปัญหากันค่ะส่วนด้านความคิดอาจจะต่างกันแต่ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปค่ะซึ่งทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ